กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลโทสุเมธ ไมตรีประศาสน์ อนุกรรมาธิการขออนุญาตชี้แจงสถานการณ์ความรุนแรง ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ดังนี้ การศึกษาสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แบ่งขอบเขตการศึกษาออกเป็น3ระยะ คือระยะที่1ช่วงก่อนเหตุการณ์ความรุนแรงในปีพ.ศ. 2547 ระยะที่2ช่วงปีพ.ศ. 2547 ถึงปี 2562 ระยะที่3ช่วงปีพ.ศ. 2562 ถึงพ.ศ. 2566 ซึ่งช่วงการบังคับใช้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พ.ศ. 2560 ถึง พ.ศ. 2580 โดยผลการศึกษาสรุปได้ดังนี้ ขบวนการก่อความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ก่อตั้งอย่างเป็นรูปธรรมเมื่อปีพ.ศ. 2502 โดยจัดตั้งเพื่อเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐและผลักดันอุดมการณ์แบ่งแยกดินแดน โดยมีการพัฒนาชื่อกลุ่มและแนวร่วมในการต่อสู้มาตามลำดับ ขึ้นอยู่กับผู้นำของกลุ่มในยุคนั้นๆโดยปัจจุบันสามารถยืนยันได้ว่ายังมีกลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐที่เคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆรวม 6 กลุ่มซึ่งบางกลุ่มได้มีการสลายตัวลงไปแล้วและยังมีบางกลุ่มยังคงเคลื่อนไหวอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยใช้ชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง การก่อเหตุรุนแรงในระยะที่ 1 มีลักษณะ การก่อเหตุส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ป่าเขา ชุมชนนอกมากกว่าชุมชนในเมือง จากการศึกษาพบว่ากลุ่มผู้ก่อเห็นต่างและกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง จะดำเนินการใน 5 แนวทางดังนี้ 1. การดำเนินงานทางด้านการเมืองและการทหาร 2. การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหว จากเดิมขยายพื้นที่ในเมือง มามากขึ้น 3. การใช้หลักศาสนาอิสลามทำให้เกิดความแบ่งแยกระหว่างไทยพุทธและมุสลิมเพิ่มขึ้น 4. การปลูกฝังแนวคิดและชักชวนเยาวชนเพื่อรวมกลุ่ม หรือขบวนการ 5. การปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในการต่อสู้ นอกจากนั้น ยังมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในปี 2547 อีก 3 เหตุการณ์ คือเหตุการณ์ปล้นปืนที่กองพันพัฒนาที่ 4 เหตุการณ์ความรุนแรงที่อำเภอตากใบ และเหตุการณ์มัสยิดกือเซะที่จังหวัดปัตตานี การก่อเหตุรุนแรงระยะที่ 2 การก่อเหตุได้เริ่มเข้ามาก่อเหตุในเมือง แหล่ง พื้นที่เศรษฐกิจในชุมชนเมือง จากการศึกษาพบว่า กลุ่มผู้เห็นต่างและกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงจะดำเนินงานใน4แนวทางได้แก่ การดำเนินงานทางด้านการเมือง การดำเนินงานทางด้านการทหาร การดำเนินงาน ด้านต่างประเทศ 4. การปฏิบัติการข่าวสารในเครือข่ายสังคมออนไลน์ การก่อเหตุรุนแรงในระยะที่ 3 หรือณปัจจุบัน มีเหตุในลักษณะการผสมผสาน ระหว่างการก่อเหตุรุนแรงและดำเนินการทางด้านการเมืองควบคู่กันไป การก่อเหตุรุนแรงในช่วงนี้จะกระทำต่อเป้าหมายอ่อนแอที่ลดลง และเน้นการปฏิบัติต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อต่อรองในการพูดคุยเพื่อสันติสุข ในขณะที่การดำเนินงานทางด้านการเมือง จะเน้นใช้องค์กรภาคประชาสังคม ที่มีสมาชิกของกลุ่มแอบแฝงอยู่ มีการปฏิบัติการข่าวสารควบคู่ ไปในประเด็นต่างๆ เพื่อที่จะลดความเชื่อถือของเจ้าหน้าที่ของรัฐ และการสร้างความหวาดระแวงระหว่างคนไทยพุทธและไทยมุสลิม ให้กระจายออกลงไปในพื้นที่และนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขณะเดียวกันการดำเนินงานทางด้านการเมือง ยังคงมีการบ่มเพาะ นำเยาวชนรุ่นใหม่เข้าสู่กระบวนการ การรณรงค์ เพื่อที่จะให้มีการกำหนดใจตนเองและการปกครองตนเอง นอกจากนั้นยังปรากฏการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักศึกษาในการทำกิจกรรมทางด้านการเมืองเพิ่มขึ้น โดยในมหาวิทยาลัยกลุ่มนักศึกษาได้มีการรณรงค์ในเรื่องการสร้างอัตลักษณ์มลายูมุสลิม เช่น การแต่งกายตามประเพณีมุสลิม การรณรงค์จัดกิจกรรม เรื่องการกำหนดใจตนเอง ในส่วนการดำเนินงานด้านต่างประเทศนั้น ได้มีการสร้างตัวเองของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง เพื่อให้เป็นที่ยอมรับต่อต่างประเทศ อาทิ การเปิดตัวลงนามในเจนีวาคอร์รวมทั้งการพูดคุยเพื่อสันติสุข เมื่อพิจารณาสถานการณ์และการดำเนินงานของผู้ก่อเหตุรุนแรงในช่วงนี้ มีลักษณะดำเนินการสำคัญดังนี้ 1. การใช้ความรุนแรง เชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงยังคงใช้ความรุนแรงต่อไป เพื่อสร้างการมีตัวตนในการต่อสู้กับรัฐ การหาสมาชิกรุ่นใหม่ เข้าร่วม กับกลุ่ม ผู้บ่มเพาะ ข่มขู่สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆ หรือที่ไม่ให้ความร่วมมือ รวมทั้งเพื่อใช้การต่อรองกับฝ่ายรัฐในขบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุข การเคลื่อนไหวทางด้านการเมือง ดำเนินการด้านการเมืองเพื่อเปิดเผยตัวเองให้เป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ รวมทั้งการดำเนินงานทางด้านมวลชน ร่วมกับภาคประชาสังคม ผู้เห็นต่างจากรัฐบางกลุ่ม เพื่อช่วงชิงมวลชน ในพื้นที่ไม่ให้ตกเป็น จากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ได้เปรียบ จากการเข้าถึงมวลชน การขยายฐานมวลชน เพื่อใช้มวลชนสนับสนุนเรียกร้องหรือให้ความเห็นอกเห็นใจ กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ในขณะการอบรมบ่มเพาะ สร้างเข้าคนเข้าขบวนการ ยังคงเข้มแข็งและหลากหลายแนวทาง 3. การเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคม ผู้เห็นต่าง ภาคประชาสังคม ผู้เห็นต่างจะดำเนินการส่วนใหญ่มุ่งเน้นในการขับเคลื่อนงานการเมืองในพื้นที่ และสื่อสารไปยังภายนอก ในเรื่องความขัดแย้งในพื้นที่และเสนอแนวทางแก้ปัญหาตามแนวทางของตน เรียกร้องซึ่งบางประเด็นก็สอดคล้อง กลุ่มผู้ก่อเหตุ ดังนั้น จึงได้ขยาย แนวการเคลื่อนไหว ไปยังมวลชน ตามความชำนาญของแต่ละองค์กร ซึ่งมีการกำหนดเป้าหมาย เข้าถึงอย่างชัดเจนในพื้นที่เพื่อเพิ่มฐานของมวลชนและให้เกิดเสียงเรียกร้องดังขึ้น 4. การปฏิบัติการข่าวสาร การเคลื่อนไหวในการปฏิบัติการข่าวสารจะเพิ่มขึ้น เพื่อให้ประสานสอดคล้องกับการดำเนินงานทางด้านการเมือง ด้วยช่องทางสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ ต้นทุนต่ำ ไม่ต้องแสดงตนที่ชัดเจน และสามารถเข้าถึงกลุ่ม เป้าหมายได้ทั่วถึง ประเด็นในการเผยแพร่ นอกจากประเด็นหลักของกลุ่มแล้ว เป็นการเน้น ที่เกิดจากความผิดพลาดของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ นโยบายหรือข้อกำหนดต่างๆ จากส่วนกลางที่ส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ หรือสิ่งที่ถูกบิดเบียน จากผู้เห็นต่างจากรัฐ 5. การดำเนินการต่างประเทศ และการสร้างความยอมรับจากต่างประเทศ กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง จะยังคงสร้างตัวตนให้เป็นที่ยอมรับในต่างประเทศ เพื่อดำเนินงาน ในรูปแบบสากล หรือหลักการระหว่างประเทศ รวมทั้งการนำข้อผิดพลาดจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ส่งผล กระทบ ต่อประชาชนในพื้นที่ขยายผลไปยังองค์กรต่างประเทศ ซึ่งทางกลุ่มเข้าถึง ผมขอจบคำชี้แจงเพียงเท่านี้ครับ